ความโลภความปรารถนามากๆอยากใหญ่อยากจะให้เขาเห็นว่าตัวเองเสียงดีจึงทําเสียงหลออย่างเงี้ยเรียกว่าการหลอกลวงในทางพระวินัยท่านอาจจะให้ดูว่าท่านสุภาพเสียงน่าฟังค่ะอ่าเหรออย่างนั้นแหละแต่อมาคิดว่าอารกณ์สรเจตนาอยู่เบื้องหลังนะโลภเจตนาโลภความโลภความอยากจะให้เขาเห็นว่าเราอะเสียงดี ดังนั้นการดัดจริตการดัดจริตพูดทําเสียงหล่ออื้อืออื้อนะกันเลยทีเดียวนะอันนั้น่ะเป็นบาปเป็นบาปนะเขาเรียกว่าอะไรปาปิดโฉมาหิตโฉอิสาปกโตอสั้นตังอภูตังอุตริมุสธรรมังอุลปติก็คือมีลักษณะมากๆอยากใหญ่มากๆอยากใหญ่มากๆคือ มากๆอ่ามากๆปารถนาลามกอ่ามากๆใหญ่พุทธเจ้ามักจะใช้คาพูดแบบเนี้ยมันเป็นพื้นฐานของจิตของผู้ที่จะไปล่วงอาบัตอ่าในสิกขาบทจตุตตรปัจชิกอ่าหรือสิกขาบทอื่นๆก็เถอะปารถนาลามกปาปิดโฉที่ว่านี้ก็คือตัวเองไม่มีคุณสมบัติอันนั้นไม่มีคุณคือศีลอ่าสมาธิวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ปารถนาให้เขา เข้าใจว่าตัวเองมีตัวเองไม่ได้มีไม่ได้เป็นไม่ได้มีเสียงหล่อเลยแต่ว่าปารถนาให้เขาเห็นว่าตัวเองเสียงดีเสียงหล่ออย่างเงี้ยอยู่เบื้องหลังในการเปล่งเสียงอันนี้เรียกว่าป,ป,ษษป,ปาปาิดโฉปารนาลามกพุทธเจ้าบอกปรารนาลามกคือตัวเองไม่มีคุณอย่างนั้นแต่อยากจะให้เขาเห็นว่าตัวเองมีคุณอย่างนั้นอันนี้เรียกว่าปราปรถนาชั่วหรือปรารถนาลามกม่หิดโฉปารถนาใหญ่อยากใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็คือ ตัวเองมีคุณมีคุณอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ปาถนาให้เขาเห็นคุณคือศีลเช่นตัวเองมีศีลสองอยี่สิบเจ็ดข้อครบบริบูรณ์แหละอยากจะให้เขารู้ว่าตัวเองมีศีลอย่างนั้นเขาไม่ได้ถามก็พูดพันนันนว่าตัวเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ซึ่งในความเป็นจริงก็ดีนั่นแหละแต่อันนี้พุทธจ้าเรียกว่ามห ah ิโฉอยากใหญ่เพราะฉะนั้นสองลักษณะเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการต้องอาบัต ซึ่งจะนําไปสู่อําบัติที่หนักก็คือปาราชิ้อที่สี่ส่วนมากจะมาจากสองสองอย่างเนี่ยก็คือปาปิดโชมเหตโชทีนี้ถ้าเราดูวิเคราะห์ลึกลงไปอีกในระดับวิถีจิตนะในระดับวิถีจนะิตเนี่ยจะเห็นได้ว่าการเป่งเสียงหลอทําเสียงทําเสียงเหมือนควายใกล้จะออกลูกอย่างเงี้ยทำเสียงหวนๆทำเสียงก้องกังวานอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นบาป ขวางกั้นการบรรลุมคผลนิพพานเป็นอกุศลไม่ได้เลยเป็นพระเนี่ยพูดออกมาคํหนึ่งคือต้องอบัตเลยทําเสียงหล่อๆแบบนั้นนะอ่าเนี่ยละเอียดนะมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าไปทําแบบหยาบๆแล้วจะใช่นะแม้กระทั่งการทําเสียงหล่อเอื้อนเอื่อนเอ่ยวจีเสียงดีดัดจริตอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นการหลอกลวงจีปากจีบคอเห็นไหมมีสิมีในพระมนัย พระพุทธเจ้าตัดว่ากุหนาการหลอกลวงการหลอกลวงมันมีหลายอย่างอธถกถาเข้ามาอธิบายในวิสุทธิมารกพูดการตั้งท่าวางท่าอย่างเช่นจัดจัดที่นั่งที่อันนี้ให้ดีเวลาถ่ายรูปก,ก็ให้มันดูสงาา่าผ่าเผยถ้ามีเจตนาไปอย่างนั้นนะ,ะถ้ามีเจตนาที่จะให้เขาเห็นว่าตัวเองหลอ่อตัวเองดีอย่างนี้นะใช่หมดเลยจีบปาจีบคอห่ผมผ้าก็ต้องเป๊ะ สังคมเราสังคมพ้าเป็นอย่างนั้นนะตัวนี้ถ้าแต่งตัวแบบซอมซอแบบผมผ้าไม่เรียบร้อยก็จะตําหนิกันแต่ไอเขาว่าเรียบร้อยเนี่ยบางทีมันก็เรียบร้อยแหละแต่พวกพวกพวกเพศที่สามเนี่ยมันจะพิเศษมันจะพิเศษมันจะคิดของมันไปเรื่อยเปื่อยอะพวกเนี้ยอ่ามันจะแบบต้องเป๊ะต้องสะอาดผ้าท่านกรีบจริงเจ้าค่ะใช่ทุกอย่าง ต้องมีกลิ่นหอมต้องอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเรื่องมากพวกนี้เรื่องมากเยอะจริงๆลองไปสังเกตดูภาพผู้ใหญ่สิเขาเขาจะแต่งตัวแข่งกันนะแต่เวลาออกงานมันจะต้องแบบนั่งแบบอ,อกผายไหลพึงแบบอืเวลาให้มานั่งสมาธิพวกนี้จะไม่มานะเวลามีงานปฏิบาาัติธรรมพวกนี้ไม่มามาเปิดแล้วก็มาปิดไม่มานั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงกับพวกตัวเล็กๆหรอก นั่งไม่ได้พวกนี้แต่ถ้าให้ไปนั่งโชว์กันอ้าใครจะผ้าสวยกว่ากันแพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์จะลงาพาผู้ใหญ่ก็จะไม่ชอบอย่างนี้แหละแต่มันจริงๆนะพวกพวกที่เป็นผู้นําพวกอะไรจะเป็นประเภทนี้ซะเยอะเพราะฉะนั้นเขาไม่ดูไม่ดูข้างในหรอกว่าปฏิบัติได้ไม่ได้เขาดูว่าผมผ้าเรียบร้อยไหมเสียงหล่อไหมพูดจาดีไหมเออย่างนั้นอ่ะทำท่าทำทักเวลาหยิบแก้วน้าเนี่ย นโยมเวลาหยิบแก้วน้ําก็ต้องหยิบให้เป็นด้วยนะถ้าดูกันละเอียดขนาดนั้นหยิบแก้วน้ําอ่ะถ้าแบบยกยกดื่มอย่างนี้แบบอาตมาเนี่ยเขาไม่มองเลยถ้ายกดื่มแบบนี้นะไม่ไม่ถือว่าเป็นพระที่ดีนะจะต้องเทใส่แก้วแล้วค่อยๆบรรจงยกขึ้นมาดืม่ม เวลาวางต้องวางที่เดิมวางไม่ให้ได้ยินเสียงดังกิ๊กวางต้องวางลงนิ่งๆค่อยๆวางคือมันเหมือนเจ้าเหมือนนายเลยอะถ้าประเภทหิวน้ําแล้วก็ยกยกขวดน้ําขึ้นมาดื่มเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ <laughs> เห็นไหม <laughs> ต้องเทใส่แก้วแล้วมีจานรองด้วยค่ะใช่เออ เวลาวางแก้วก็ต้องวางแบบแต่พวกนี้เวลาให้มานั่งสมาธิไม่มานะพวกนี้งานอะไรก็ตามที่เป็นการปฏิบัติธรรมพวกนี้จะไปแค่เปิดห้านาทีสิบนาทีแล้วก็กลับจะไม่มานั่งเช้าเย็นเช้าเย็นเหมือนพระเหมือนกับพระนิสิตเหมือนกับน,นี่นะให้ตายพวกนี้ก็นั่งสมาธิไม่ได้เอ,อแปลกไหมถ้าคนที่ปฏิบัติถึงธรรมเนี่ยพอบอกว่าเออมีปฏิบัติธรรมสมาธินั่งสมาธิเขาจะอยากไปนะพวกนี้จะป่วยทันที อ้างป่วยป่วยได้ทุกทุกปีอ้างติดพระะติดเยอะแยะเลยถ้าเป็นเรื่องนั่งสมาธิเนี่ยถ้าเป็นปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาไม่มาเขาทําไม่ได้เขาปฏิบัติไม่ได้เคยนิมนพระมาฉันท่านบอกแก้วไม่ต้องค่ะมีใช่ไหมประเภทที่แก้วไม่ต้องพรุ่งนี้อาจจะมีคลิปยาวขึ้นเป็นสองชั่วโมงแน่ๆนะ เอาสักสิบแปดชั่วโมงเลยอย่าอย่าทำแค่สองชั่วโมงมันมันมันนิดมันสั้นมันไม่พอดูเอายา,ยาวๆไปเลยอ่าดาลามไปถึงกูบาอาจารย์ลามไปถึงสถาบันมหาจุฬาก็ได้อนาสงก็ได้ลามไปถึงสังฆราชได้ยิ่งดีจะได้เยอะๆทำคลิปเยอะๆคิดว่ามีคนดูอะไลฟ์ส่วนเนี่ยเยอะได้เพราะว่าคุยสนทนา มาดูช่องแดงหน่อยวันก่อนเห็นคลิปพระคนหนึ่งอยากเรียกไอ้เบียอ,อ้างอายุเยอะคล้ายหลวงตาสิ้นคิดแต่หารู้ไมว่ารหลงตาท่านก็เรียกด้วยความเอ็นดูส่วนตัวเองอเรียกกับเขาด้วยเหยียดหยามส่วนตัวเองจะเรียกเขาด้วยความเหยียดหยามอยากฝึกวางท่าตั้งท่ามั่งครับเขาวางตัวเก่งจนบางทีก็นึกไม่ถึงครับท่านไปดูในวิสุทธิมรรกนะมันมีมันมีมนม การอธิบายคาําว่าวางท่าตั้งท่าเนี่ยกุขนาการเหล่าตัวหรือถ้าไปดูในสุตตันตปิฎกสุตตันตปิฎกในสามมัญญผลสูตรเนี่ยตอนที่ตอนที่ว่าด้วยศีลจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลในอัตถกฐานะครับเขาจะอธิบายเรื่องนี้ไว้ ศีลกุหนาอ่าที่มีแน่นอนคือในวิสุทธิมรรคกุหนานิเทศนะกุหนานิเทศเนี่ยมีเยอะครับผมก็จำไม่ได้คือเขายกตัวอย่างง่ายๆก็คือการการหลอกลวง ในวิสุทธิมังล์เยอะครับซิม,มา่าซิม,มามีใครมันมีคำว่าก uh ุฮนาอ่า กุหนาติอาทีสุอังปาลิคาบาลีมีคําว่ากุหนาคําว่าหลอกลวงที่พระพุทธเจ้าใช้เนี่ยตัทธกักตมากุหนาในบรรดาคํานั้นคําว่าหลอกลวงคืออะไรลาภสาาการาสิโลกะสันนิสิตัสสะปาปิชัสสะอิชาปกตัสสะยาปจยะปฏิเสวนาสังคาเตนะวาสามันตระสามันตาชัปิเตนะวาอิยาปัสสะวาอัฐปนาทัปนาสันทัปนา พากุติกาพากุติยังกุหนากุหนายะกุหิตตตังออยังวุจติกุหนาการหลอกลวงก็คือการกระทําโดยที่มีความปารถนามากักมาก,มากอยากปัรถนาลมามกปัรถนาชั่วนะเพื่อที่จะได้ลาบสาการะาก็อย่างเช่นการอิริยาปัสสะอัฏฐปนาก็คือการทําอิริยมบทให้มันดูเรียบร้อย หรือการกล่าวเจรจาเหล่านี้เ,นเรียกว่าการหลอกลวงประชาชนจะเป็นแบ็คให้ค่ะเป็นแบ็คอะไรอย่าพิมพ์ซ้ำค่ะพอาจารย์ต้องแบนเดี๋ยวช่องบินแบนอะไระเดี๋ยวท่านจะได้ฟังคำเดียวเลยพรุ่งนี้อย่าพิมพ์คำซ้ำเยอะเดี๋ยวจะบิน อย่าพิมพ์คำซ้ำเยอะนะอย่าพิมพ์คำซ้ำเดี๋ยวช่องจะบ,บินสงสารอพจันสมบูรณ์ใครที่มาพิมพ์คำซ้ำๆเนี่ยงด,งดพิมพ์นะโอโ้โหบางคนก็ใช้เฟซอวตารมาพิมพ์คำซ้ำจะโดนบล็อกเลยนะบล็อกไปแล้วไอที่ พิมพ์คำซ้ำเยอะๆส่งเข้ามาแบนๆแ,แล้วเดี๋ยวท่านจะได้ฟังคำว่าที่ทีเดียวยาวเลยพุ่งนี้ภิกษุไม่พอใจใช่ไหมจีวอก่อนตายก็อะไรอับวจีวอเกิดเป็นเกาะเกิดเป็นไลเกาะจีวอโปรสีเหลืองเข้ามาปั่นครับพวกอุเทน อ่าเห็นไหมพวกนี้มันก็จะใช้วิธีธไม่ดีนี่มาก่อกวนเราทำไมมหาวิทยแค่ถึงไม่ดูความผิดของตัวท่านเองเลยยศศักดิ์ทำให้สงเสื่อมไหมครับเสื่อมแน่นอนยศสมณศักษ์นี่ไม่ควรมีนะในยุคนี้ก็เถอะไม่ควรมีถ้าจะมีก็ควรจะเป็นพระสงฆ์พิจารณกันเองแล้วก็ต้องยึดโยงกับหลักพระธรรมวินยัย อย่างเช่นในสายมหายานเขามีจุดแข็งอะไรเขาก็จะนําจุดแข็งน,นั้นมาเป็นตัวที่ในการคัดเลือกประมุกผู้นําหรือสำนักศักเทรวาดเราก็เหมือนกันแตจะต้องดูที่ว่าในเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยโดยเฉพาะการเข้าถึงธรรมก็จึงจะสอดคล้องกับหลักของพระธรรมวินัยสายเทรวาต อย่างเช่นใครอยางได้สรรมณศักดิ์นี่ก็นั่งสมาเข้าสมาบัตดไปเลยเจ็ดวันถ้าสามารถนั่งเข้าสมาธิเจ็ดวันได้เนี่ยก็ให้ให้ไปก็ไม่เป็นที่คราหาติเตียงคนปกติทําอย่างนั้นไม่ได้นอกจากคนที่บรรลุธรรมทำไมพระต้องมีสรรมณศักดิ์คะท่านน่าจะลดอยากความอยากนั่นน่ะสิมันเป็น โบราณราชประเพณีที่สืบต่อๆกันมาแต่ว่าสิ่งที่มันผิดเพี้ยนไปก็เยอะนะในยุคโบราณก็มีไม่เยอะหรอกฟังทางติกตอกชัดกว่าแอปฟ้าค่ะแอปฟ้าเนี่ยอันเป็นไมจากกล้องเว็บแคมก็จะอยู่ไกลเสียงก็จะไม่ค่อยชัดอันใช้ไมไวเลสไวเลสไม่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่มีตัวแปลง เดีย๋ยวแป๊บหนะึ่งทำยังไงจะให้มันชัดๆเหมือนกันใช่ไหม ไม่เห็นไม่มีอูเทนเป็นเจ้าอารวาสวัดไหนนะครับวัดอะไรวัดชนะสงขราท่านอยู่วัดเดียวนละหาตัวแฟงไม่เจอ วัดอุเทนแพสสงครามวัดท่าไม้ชื่อเหมือนกันแต่คนละคนคนชอบใจเข้าใจผิดใช่ใช่วัดท่าไม้เนะ่ะเป็นพระอุเทนแต่วัดชนะสงครามเป็นพระมหาอุเทนคนละคนกันนะนะคนเห็นสนที่นิมทองคุณพูดถึงหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ก็คิดว่าคืออุเทนตรงนี้ไม่ใช่นะเขาคนละคนนะช่วงแรกๆที่ไปมีปัญหากับคนตื่นทำ เขาก็เขาก็โยงไปวัดวัดท่าไมา้ซึ่งมันไม่ใช่